สวัสดีค่ะ เพจหนูต้อมพรหมญาณ ทำไมคุณต้องดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณกับหนูต้อมพรหมญาณ อย่างแรก ราคาค่าครูในการดูดวงจับต้องได้ 399 และ 999 399 50 นาที มีกราฟชีวิตไพ่พรหมญาณ 12 ใบรายเดือน และเจาะจง 3 ใบ 999 60 นาที อยากขายที่ดิน บ้าน คอนโดที่อยู่อาศัย กราฟชีวิตอยากรวยต้องดู เลขฐาน 7 ตัวบ่งบอกถึงคนรักคู่ครองหุ้นส่วน เลขศาสตร์บ้านเลขที่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่พรหมญาณ 12 ใบรายเดือน และ 3 ใบเจาะจง ข้อ 2 เพิ่มในการตัดสินใจการวางแผนให้ชีวิตชัดเจน จะดีกว่าไหมอะไรที่ยากและติดขัดไพ่พรหมญาณเป็นเหมือนเข็มทิศ มีแนวทางแนะนำเพื่อให้คิดและตัดสินใจ 3. ต้นทุนในการเดินทางไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องรถติด ไม่ต้องเสี่ยงโรค ไพ่พรหมญาณเหมาะกับธุรกิจอะไรบ้าง ธุรกิจเล็ก ขนาดกลางและใหญ่ ครอบครัว นักศึกษา แม่ค้าพ่อค้า งานขายงานบริการ รอช้าไม่ได้แล้วนะคะ มาดูดวงกันกับหนูต้อมพรหมญาณ